สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งโดยสถานการณ์วันนี้นั้นผมได้เดินทางไปจังหวัดระยองนะครับท่านผู้ชมเกือบจะกลับมาไม่ทันแต่สุดท้ายก็ทันอยู่ดีแล้วก็ระหว่างทางนั้นเนี่ยผมก็สังเกตป้ายหาเสียงเจอเยอะเหลือเกินถามของใครจ้าของหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมบอกว่าไม่โกงแล้วก็ไม่อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นหน้าหมอวรงค์นะเนี่ยเฮ้ยหลังจากที่ชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้ได้ขอคนละ200ได้ไหม จะเอาไปทำป้ายหาเสียงนะครับท่านผู้ชมพร้อมกันนี้ควบคู่ขนานกับตอนที่นั่งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เห็นป้ายของพลเอกประยุทธ์นั่นเนี่ยปากหายนะครับท่านถามหายไปไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมอย่างมากมายเหลือเกินกันเลยทีเดียวก็ทำให้ผมนั้นดีใจไม่ใช่โอ้ยไม่มีอะไรนะตอนนี้ตะลิมตื่นไม่ใช่ตะลิมนะครับท่านผู้ชมมันสลุดสลวนไปหมดแล้วโดยตอนนี้สลิมตื่นตันไม่หยุดยั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ตื้นตันแต่อย่างใดหลังจากที่ตอนนี้ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะก็ทำการบุกไปถามคุณเศรษฐาทวีสินนั่นเนี่ยหลังจากมีงานแถวพารากอนอะไรเนี่ยคุณเศรษฐาผมรู้จักคุณมานานแล้วนะเป็น10 กว่าปีนะแล้วก็คุณเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีเป็นคนที่ทำงานซื่อสัตย์สุจริตอะไรประมาณนี้แล้วก็ผมอยากจะถามคุณหน่อยคุณสนับสนุนนโยบายสมุนไพรอะไรประมาณนี้ไหมโดยตอนนี้สลิมเดือดครับท่านบอกว่าเนี่ยมีการนัดแนะกับเศรษฐาทวีสินมาก่อนถามผมที่ว่าสนับสนุนให้เพื่อไทยแลนด์สไลด์นะโดยชูวิทย์ก็ได้มีการชูมือนะเนี่ยชูมือเศรษฐาทวีสินนะก็ชูเยอะเกินไปถามแล้วมันเป็นยังไงมันเลยเกินจอนะครับท่านแล้วก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคใหญ่ในโค้งสุดท้ายนี้ต้องมาถามทุกพรรคแล้วได้อะไรไหมได้นะครับท่านผู้ชมเศรษฐาทวีสินตอบเสียงดังฟังชัดกันเลยบอกว่าไม่เอาในทางการแพทย์อย่างเดียวอะไรทำนองนี้ก็สร้างความกากระอ่วมนะครับท่านผู้ชมสลิมลอดช่องแห่ตีข่าวไม่หยุดยั้งโดยมีสื่ออยู่ช่องหนึ่งนะเนี่ยไม่อยากจะบอกว่าช่องไหนนะครับท่านผู้ชมเห็นไม่เล่าถามเห็นอะไรบอกมาเร็วอ๋อไม่ได้อันนี้ผมต้องบอกเห็นไม่เล่านะเนี่ยสุดท้ายมาแบบนี้นี่เองมาสนับสนุนก้าวไกลมาสนับสนุนเพื่อไทยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ตอนไปถามประยุทธ์เป็นอย่างไรจ๊ะประยุทธ์หนีนะครับท่านหลังจากกินก๋วยจั๊บอยู่ที่เยาวราชแล้วเป็นอย่างไรรู้ว่าชูวิทย์มาแม่มึงเอ้ยเพ่นเป็นป่าลาบเลยนะครับท่านผู้ชมรีบแล่นอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเสียดายก๋วยเตี๋ยวหรือว่าไอ้ราดหน้าในจานน่าจะเอาไปราดมันได้ไม่ใช่โอ้ยไม่มีนะครับท่านผู้ชมสะท้อนถึงความฟุ่มเฟือยหรือไม่นะไม่แน่ใจก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านว่ามันจะเป็นอย่างไรสำหรับเรื่องนี้ส่วนตอนนี้สถานการณ์นี้ลุงตุงนางสังขยานะครับท่านผู้ชมแล้วก็เมื่อวานนี้ที่สำคัญลืมไปพิธาเปิดเวทีปราศัยพรรคก้าวไกลชูวิทย์ก็โผล่ให้กำลังใจทวงถามจุดยืนด้านสมุนไพรเสรีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พิธาก็ชิงตอบก่อนที่ชูวิทย์จะถามนะครับท่านแล้วก็วันนี้นะเนี่ยประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมมาซวยอีกแล้วเว้ยเฮ้ยแถวบ้านผมถามมันมาทำไมไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมมาปราศัยอะไรทำนองนี้ควบคู่กับอีกเวทีหนึ่งสมุทรปราการเหมือนกันธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับท่านผู้ชมอันนี้บางคนก็บอกมานะเนี่ยบอกว่าเห็นคนโดนเอ้ยไม่ใช่เดินลงจากรถตู้กันเยอะเลยเอ้ยไม่ใช่รถบัสอะไรทำนองนี้บอกว่ามีการเกณฑ์มาหรือไม่อะไรทำนองนี้สำหรับพรรคไหน ก้าวไกลเหรอบอกไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมก้าวไกลนั้นออร์แกนิกแต่อันนี้เป็นการตั้งคำถามจากป้าผัวลุงข้างบ้านซึ่งก็ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นใครถามทำไมคนสงสัยกันเยอะนะเนี่ยว่าป้าผัวลุงข้างบ้านคือใครกูก็ไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ถึงกับขั้นต้องเล่นสกปรกกันแล้วครับท่านชาวบ้านงงหนักป้ายหาเสียงผู้สมัครพปชรไม่มีการใส่ชื่อพรรคแต่ว่าใส่สีแดงเป็นพื้นหลังคล้ายๆเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมเพราะที่ทุเรศสิ้นดีเหลือเกินหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจทำชาวบ้านงงหนักเว้ยเฮ้ยป้ายหาเสียงผู้สมัครพลังประชารัฐนะเนี่ยตอนนี้แม้แต่ชื่อยังขายไม่ออกเลยนะครับท่านผู้ชมขายออกอย่างเดียวขายที่ไหนไม่ใช่ไม่มีทั้งนี้ยังใส่สีแดงเป็นพื้นหลังวันทำให้คนเข้าใจผิดว่าอยู่พรรคไหนกันแน่นะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวที่อำเภอแม่ออน แล้วก็อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ว่ามีผู้สมัครสสรายหนึ่งขึ้นป้ายหาเสียงมีรูปนโยบายพรรคป้ายแดงขาวแต่ไม่มีชื่อพรรคทำให้คนสับสนนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นการ โหนกระแสแลนสไลด์ของเพื่อไทยหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ตอนนี้สลิ่มเหนื่อยหนักไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ประยุทธ์ตอนนี้หันมุ่งทางทำค้ำจุนโลกถามยังไงทำรัฐประหารเหรอบอกไม่ใช่ แต่ต้องเปิดในนี้ให้ท่านดูก่อนนะครับท่านผู้ชมก็มีการเปลี่ยนป้ายนะเนี่ยอุ้ยตายแล้วตายแล้วแบบนี้ถ้าเป็นผมคงต้องเอาปี๊บคุมนะถามปี๊บคุมทำไมไม่รู้เหมือนกันครับท่านเมื่อกี้นึกอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกก็เลยพูดไปก่อนก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดนตอนนี้อาจจะต้องแพ้ชัวร์แล้วหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจก็ติดตามอีกทีไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้แทบมุดดินกันเลยทีเดียวครับท่านสำหรับนายเฮงนะครับหรือว่านายสุชาติชมกลิ่นผู้แตกหักกับตระกูลคุณปื้มหรือว่ากำนันป้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นแล้วมันเป็นอย่างไรเนี่ยหลังจากที่มีการเปิดเวทีปราศัยหรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับจำไม่ได้แล้วก็มีการเอาเพลงเราคือเพื่อนกันของวงสามัญชนไปเปิด เมื่อได้ยินเสียงเพลงบรรเลงเสียงกลองบรรเลงอะไรทำนองนี้แล้วเป็นอย่างไรจ้าไม่ได้รับอนุญาตครับท่านแทบมุดดินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยวงสามัญชนออกแถลงการด่วนปมสุชาติรัฐมนตรีอะไรวะเนี่ยช่างมันนะครับท่านผู้ชมรัฐมนตรีแรงงานรวมชาติรวมไทยเนี่ยโป๊แตกเว้ยเฮ้ยนำเพลงไปใช้โดยไม่ได้ขออนุญาตไม่ว่าลั่นไม่คู่ควรอีกนะครับท่านผู้ชมพอให้ตายแล้วตายแล้วถ้าเป็นผมนี่คงจะต้องแทบแทรกแผ่นดินหนีนะครับท่านผู้ชมถามทำไมเหรอจ๊ะมันอับอายนะครับท่านผู้ชมสมมุติว่าผมเอาเพลงของใครสักคนหนึ่งมาร้องและไอ้เจ้าของเพลงนั้นบอกว่าอุ้ยไม่ให้ร้องอะไรประมาณนี้แล้วก็บอกว่าพรรคแบบนี้ไม่คู่ควรอะไรประมาณนี้เพราะว่าเพลงนี้นั้นจัดขึ้นมาเพื่อรำลึกถึงการครบรอบ1 ปีรัฐประหารของไอ้ตู่อันไตซึ่งประกอบไปด้วยคุณรังสิมันต์โรมปกรณ์อารีกุลแล้วก็ชนทิชาแจ้งเร็วนะครับท่านผู้ชมหรือว่าคุณลูกเกดเนี่ยก็เป็นที่ติดตามครับท่านออกมาแถลงการอย่างไม่หยุดยั้งล่าสุดเป็นอย่างไรบ้างจ้าก็ลบกันไปแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยเฮงครับท่าน ได้ทำการโพสต์นะเนี่ยหากเธอได้ยินเสียงกองกระหน่ำอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายหายไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านบางคนก็บอกว่าเกณฑ์มานะเนี่ยหรือจะไม่เกณฑ์นั้นก็ช่างมันไปก่อนแต่ตอนนี้มาแล้วครับท่านไม่ต้องเกณฑ์ถามทำไมจ๊ะเทใส่ปากอร่อยทันทีกันเลยทีเดียวคือ this is ทุเรียนทอดนะครับท่านผู้ชมขนาดแบ่งบรรจุ100 กรัม140 บาทอร่อยมากอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวอยากจะให้ทุกท่านได้ลิ้มลองควบคู่ขนานมากับลูกหยีฉาบนะครับท่านผู้ชมลูกหยีกวนปลาเกล็ดขาวอบกรอบมีทุกอย่างยกเว้นของที่ไม่มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนมีทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมโดยขนาดแบ่งบรรจุพวกหลังนี้200 500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีขาดไปไม่ได้นะเนี่ยเสื้อตัวนี้ตัวดีเลยนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ตัวผมนะตัวดีถามอะไรดีเสื้อครับท่านเพราะว่าผ้าอย่างหนาตากระเบื้องกันเลยทีเดียวก็ขอบคุณทุกท่านที่สั่งซื้อกันมาไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมอินทผลัม500 กรัม140 บาทขอบคุณอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนับว่าคงไม่เสียเวลาท่านมากนะเนี่ยขออภัยเมื่อกี้ครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแล้วเว้ยเฮ้ยแน่พลังประชารัฐเนี่ยหาเสียงให้มันดูดีหน่อยแล้วก็มาเรื่องของตู่อันไตสักเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้หนักแล้วครับท่านหลังจากที่เมื่อวานซืนนี้นะเนี่ยเฮ้ยถ้าเกิดจำไม่ผิดนะอันนี้สมมุติไว้ก่อนนะถามทำไมเริ่มจำไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเพิ่งกลับมาจากระยองมีเวลาเตรียมตัวไม่เยอะบอกว่าเนี่ยรู้สึกว่ามีการขึ้นไปอะไรว่าปลาใสอะไรต่างๆนานาแล้วก็ทำการหวาดชาวบ้านนะครับท่านผู้ชมหรือถ้าเกิดเป็นภาษาปกติภาษากลางนั้นเขาจะเรียกว่าตวาดอะไรทำนองนี้ก่อนนึกขึ้นได้โอ้อย่าใจร้อนอย่าใจร้อนอะไรประมาณนี้หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแต่นี้ตู่อันไปมันมาอีกแล้วครับท่านพึ่งสายมูแล้วนะเนี่ยแทบมุดดินไปเป็นหมอดูแล้วครับท่านสวมแหวนพี่ลอดหัวลาหูย้ำต้องเลือกรวมไทยสร้างชาติของมันเนี่ยแล้วก็อย่าให้ไทยเป็นมิกซ์สัญญีอะไรประมาณนี้ไว้ตายแล้วตายแล้วอยู่มาตั้งนานนะครับท่านผู้ชมมันจะมิกซ์สัญญีเพราะประยุทธ์นี้หรือไม่นั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันถามทำไมยิ่งอยู่ยิ่งพังนะครับท่านผู้ชมยิ่งพูดยิ่งบ้งยิ่งเดินยิ่งเหลือนะครับท่านผู้ชมไปต่างประเทศก็ไม่พ้นแค่ขี้มูกครับท่านโชว์ชาวบ้านเหรอบอกไม่รู้เหมือนกันครั้งก่อนถ่ายรูปกับผู้สมัครก็เอามืออยู่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมแค่ขี้เล็บตัวเองสะท้อนถึงอะไรสะท้อนถึงความไม่มั่นใจนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ตู่อันไตนั้นถึงกับขั้นโหนกันอย่างไม่หยุดยั้งกันแล้วมีการไปสำรวจเพิ่มเติมพบว่ามันเนี่ยมีการใส่แหวนนิ้วเดียวถึง2วงนะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่จริงน่าจะสัก3นิ้วนะเนี่ยถามทำไมเหรอมันสั้นนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรโอ้อันนี้จะสื่อสารไม่ได้หมายถึงม็อบนะครับท่านผู้ชมแต่หมายถึงใครสักคนนั้นก็ข้ามผ่านมันไปก่อนครับท่านไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรโดยตู่อันไตปลุกชาวพระประแดงเนี่ยชวนให้เลือกผู้อะไรวะรวมไทยสร้างชาติสร้างชาติอะไรมันประมาณนี้เฮ้ยชวนหลีกภัยจะเลือกหรือเปล่านั้นผมก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยชวนเลือกรทสช.แล้วก็ถามจะเริ่มต้นใหม่อีกหรือหายเวรออกไปเถอะ8 ปีแล้วไม่ใช่ โอ้ยอันนั้นความในใจโอ้มันออกมานอกใจถามจะเริ่มต้นใหม่อีกหรือแล้วก็ลั่นตัวมันเองเนี่ยไม่สนโพนะครับท่านผู้ชมโดยตู่อันไตครับท่านได้ทำการบุกพระประแดงนะเนี่ยปลุกพระประแดงไม่รู้ปลุกชาวบ้านให้ตื่นหรือเปล่าแล้วก็ชวนเลือกรทสชตกลงชวนหลีกภัยเลือกเหรออ๋อไม่แน่ใจไม่เช่นนั้นสิ่งที่ทำมาทั้งหมดมันจะล้มเหลวนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยอันนี้มันมีด้วยเหรอวะเนี่ยถามทำไมเหรอก็ว่ามันล้มเหลวตั้งแต่วันแรกที่มันเข้ามาแล้วหรือไม่อะไรประมาณนี้นะเนี่ยป้าผัวลุงวิ่งมาบอกผมก็บอกว่าป้าใจเย็นๆไว้ก่อนนะแล้วป้าก็ซื้อทุเรียนทอดไปนะครับท่านผู้ชม3ถุงผมก็ขอบคุณครับป้าก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับท่านลั่นไม่สนผลโพลนะเนี่ยที่ตัวเองต่ำเตี้ยเลี่ยราดครับท่านแล้วก็เจ้าตัวโว ตัวจริงอ่ะดีกว่าอะไรประมาณนี้สนใจตัวจริงดีกว่านะครับท่านก็เป็นที่น่าติดตามในขณะลิ้วล้อตู่อันไตนะครับท่านผู้ชมจะข้ามผ่านไปไม่ได้ถามไอ้โบ้เสกสกลใช่หรือไม่ไอ้โบ้ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ทำแล้วทำต่อทำอยู่ทำพ่อไอ้ไม่ใช่ในการจัดเวทีโคราชนั้นก็สร้างความอับอายหรือเปล่านั้นไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดผมเป็นประยุทธ์นั้นเนี่ยโอ้ยคนมาหลอมแหลมมากเลยแล้วก็ตู่อันไตก็แก้ว่าที่คนมาหลอมแหลมเนี่ยก็เพราะว่าตอนมานั้นเขามากันตั้งแต่บ่ายโมงนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามาทำหอกทำดาบอะไรแล้วตอนตัวมันเองขึ้นปราศัยนั้นเนี่ยหรือไม่คนต้องกลับไปนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นไตรรงค์สุวรรณคีรีก็หายกระบาลไปเลยครับท่านไม่มีการปรากฏตัวอีกนั้นก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีตอนนี้ไอ้โบ้เงียบไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรเพราะธนกรสงสัยครับท่านว่าผลโพลออกมาอย่างนี้ได้อย่างไรธนกรข้องใจเว้ยเฮ้ยหลังจากผลโพลสวิงแปลกๆนะเนี่ยอาจจะมี IO ฝากถึงคนรุ่นใหม่อะไรประมาณนี้โดยหลังจากพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขึ้นนำอย่างไม่หยุดยั้งอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเล็กน้อยถึงปานกลางนั้นก็ส่งผลให้ธนกรปาบูครับท่านข้องใจนะเนี่ยผลโพลสวิงทำไมมันแปลกๆอาจจะมี IO มาหรือเปล่ามั่นใจโค้งสุดท้ายรทสชประยุทธ์ตีตื้นได้โอ้โหยังตีตื้นได้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตีลึกไม่ได้ครับท่านถามทำไมตีตื้นๆก็มันจะเหมาะกับไอ้นี้นะครับท่านผู้ชมมันตื้นใช่ไหมวะอ๋อไม่น่าใช่โอ้ยขออภัยครับท่านแล้วก็โวว่าเนี่ยประยุทธ์เนี่ยมันดีมากฝากถึงคนรุ่นใหม่บริหารประเทศยึดตามกระแสไม่ได้อะไรทำนองนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมพร้อมกันนี้ได้ทำหน้าตาแบบนี้นะเนี่ยต้องเฉลี่ยกันครับท่าน ถามเฉลี่ยกันทำไมเฉลี่ยกันช่วยๆมองนะครับท่านผู้ชมตอนนี้หัวหลิมไปเป็นที่เรียบร้อยหรือเปล่านั้นไม่มีในข่าวครับท่านอย่าไปพูดก็ช่างกับมันไปก่อนแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างโดยประยุทธ์ครับท่านโป๊ะอีกแล้วนะครับหลังจากที่ได้ยินชื่อทักษิณทีไรนั้นจะมีปัญหาในหัวใจอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแล้วก็รู้สึกว่าไปให้สัมภาษณ์หรือนักข่าวไปถามอะไรทำนองนี้นั่นเนี่ยว่าชอบทีมฟุตบอลไหนก็บอกว่าชอบแมนซิตี้นะครับท่านผู้ชมแล้วยังไงทักษิณชินวัตรเคยเป็นเจ้าของแมนซิตี้นะครับท่านผู้ชมเคยซื้อแมนซิตี้มาไว้แล้วตอนนี้โอ้โห สงสารคนเชียร์แมนซิตี้เลยนะครับท่านผู้ชมถามทำไมล่ะจ๊ะมันซวยครับท่านโอ้ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้นายชัยวุฒิครับท่านหลังจากที่มีหลายช่องนั้นเนี่ยพยายามบอกเฮ้ยพลังประชารัฐอย่าเที่ยวส่งชัยวุฒิไปถามทำไมเดี๋ยวมันจะไปก่อศัตรูมั่วไปหมดนะครับท่านผู้ชมหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจวันก่อนตัวน็อตกองสลากพัดนะครับท่านผู้ชมพลาดฟังคาฟาดพังคาจอกันเลยทีเดียวในเวทีดีเบตถามมีเรื่องอะไรบอกว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอนตังได้เนี่ยผ่านมือถือเนี่ยเกิดขึ้นในยุคไหนรู้ไว้ด้วยอะไรทำนองนี้น็อตกองสลากพัดนะครับท่านผู้ชมโดนพาดพิงเล็กน้อยถึงปานกลางปมนี้ปมที่ว่าเนี่ยไอกระทรวงมันเนี่ยเก่งดีมากเลยและเป็นอย่างไรน็อตออกมาเปิดเผยนะครับท่านผู้ชมบอกว่าตัวเขาเองนี่แหละที่ไปสอนแล้วก็ไม่จริงให้โต้มาอะไรประมาณนี้ส่งผลให้นายชัยวุฒินั้นเงียบไปชั่วครู่ชั่วยามแล้วหลังจากนั้นเป็นอย่างไรไม่ได้ดูต่อนะครับท่านผู้ชมก็แปลกๆประหลาดอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านมาขยายความเล็กน้อยถึงปานกลางนั้นเนี่ยโดยตอนนี้ได้มีกระแสโยงว่าอุ้งอิงแล้วก็เศรษฐาพิธาแล้วก็ชูวิทย์นะครับท่านผู้ชมถามทำไมเหรอจ๊ะออกมาร่วมมือกันนะเนี่ยแล้วก็เล่นเกมใต้ดินถามใต้ดินยังไงเพื่อที่จะสกัดภูมิใจไทยสกัดพลังประชารัฐอะไรแบบนี้หรือไม่ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมตีข่าวแปลกประหลาดมหัศจรรย์เหลือเกินแล้วก็วันหนึ่งจะเจอชูวิทย์ประมาณ 17-18 ข่าวได้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็สำหรับช่องสลิมช่องหนึ่งนะเนี่ยแค่ชูวิทย์อย่างเดียวนี้ก็ล่อไป 7-8 หัวต่อวันแล้วก็ไม่รู้อีทำผือดีติดตามต่อไปไม่หยุดยั้งครับท่านก็ได้มีการชูมืออย่างที่แถลงเรียนไขไปแล้วนะครับท่านผู้ชมผมสนับสนุนให้คุณเป็นอะไรว่านายกรัฐมนตรีแล้วก็จะสนับสนุนทุกพรรคที่ไม่เอาสมุนไพรเสรีนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านส่วนตอนนี้ปัญหาของผมมาแล้วนะครับท่านผู้ชมถามทำไมเหรอจ๊ะเนี่ยหาข่าวไม่เจอแล้วว่าจะเอาข่าวอะไรดีเอาลุกใหม่ต้องยืนขึ้นแล้วก็ลุกใหม่แบบนี้ใช่หรือไม่ไม่ใช่เว้ยเฮ้ยประยุทธ์มาลุกใหม่รวมธาตุได้ไม่ใช่รทสชพรรคของไอโบเสกสถุนได้ไม่ใช่เสกสกลเนี่ยผลิตให้ตู่อันไตมาตอนนี้ปล่อยคลิปแล้วเว้ยเฮ้ยโดยตู่เปิดใจในอริยบทสบายๆใช้ location บ้านพักหลวงในค่ายมันดีมากเลยไอ้ไม่ใช่อ๋อใช้ location บ้านพักในค่ายนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแบบนี้เป็นการใช้บ้านหลวงหรือไม่ไม่รู้ครับท่านเฮ้ยแล้วประยุทธ์มันจ่ายค่าไฟเองหรือยังวะเนี่ยตอนนี้ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมอยู่ๆมันผึบขึ้นมาในสมองเพราะอะไรเหรอจ๊ะเดือนที่แล้วครับท่านล่อไปเกือบจะ 5,000 นะครับท่านผู้ชมจาก 4,700 4,800 อะไรประมาณนี้แล้วเดือนนี้ล่ะล่อขึ้นไป 6,000 กว่าครับท่านสำหรับค่าไฟนี่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยสลิมทั้งหลายฟังอยู่อย่ายิ้มเว้ยเฮ้ยช่วยกันออกมาเชียร์ประยุทธ์หน่อยนะเนี่ยข้าวของแพงดีเหลือเกินแล้วมันยังไงมันก็ยังคงชอบอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมสำหรับสลิมลอดช่องนี้โอ้ก็เป็นสาขาที่ดีอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านส่วนตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างสไลโบเสกสกลนะก็หายกระบาลไปแล้วนะครับท่านผู้ชมควบคู่กับตอนนี้ไม่มีดาราสลิมสักคนเลยเว้ยเฮ้ยโจนูโวนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้เคยออกมาโวว่าเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยเป็นผู้เสียหายนะวอนประชาชนเข้าใจด้วยหลังจากโดนปลอม Facebook นะครับท่านผู้ชมไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวปีหนึ่งนับไม่ถูกครับท่านว่ากี่รอบแล้วเป็นอย่างไร แล้วก็หันมาขับวินนั่นเนี่ยหันมาใส่เสื้อวินขับมอเตอร์ไซค์นะครับท่านผู้ชมแต่ดูแล้วรถนั้นจะแพงกว่าเสื้ออย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแล้วมันเป็นอย่างไรเฮ้ยก็ได้ทำการบอกอย่างนั้นบอกอย่างนี้ไม่ต้องมีการเลือกตั้งแล้วได้ไหมอะไรประมาณนี้อันนี้โจนูโวเคยเสนอนะครับท่านผู้ชมบอกโพสต์เฟซบุ๊กเลยเหลือหลาเลยครับท่านไม่ต้องได้ไหมไม่ต้องอะไรไม่ต้องมีการเลือกตั้งอะไรกันแล้วในประเทศนี้เพราะอะไรเพราะว่าไอ้นั้นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆเป่านกหวีดอย่างไม่หยุดยั้งก็ไม่รู้ว่าโจนูโวยังโดนในนี้อีกหรือไม่อะไรวะเมื่อกี้ไป search นะครับท่านผู้ชมเจอโจนูโวแล้วเจออะไรโอ้โหเจอโจนูโวเต็มเลยนะครับใน Facebook แล้วมันเป็นอย่างไรไม่รู้ว่าไหนจริงอันไหนปลอมก็เป็นที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวเรื่องนี้ครับท่านโดยก็ไม่รู้อีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรล่ะจ๊ะหาข่าวไม่เจออีกแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านหลังจากที่อุ้งอิงแพทองธารชินวัตรนั้นได้กำเนิดเกิดใหม่เด็กทารกนะครับท่านผู้ชมแรกลืมไม่ใช่แรกเริ่มลืมตาดูโลกครับท่านวัยบริสุทธิ์และเป็นอย่างไรก็ได้มีสินแสเข่งนะครับท่านผู้ชมไปเสลอดูดวงให้สุดท้ายพังยับคาบ้านไม่หยุดยั้งโดนขุดนะเนี่ยตอนบอกไพวันเนี่ยจะศึกวันนี้เนี่ยมันไม่ดีนะก็โดนไพวันครับท่านตอนนี้เป็นแพรรี่ไปเป็นที่เรียบร้อยสวนเนี่ยเลิกที่ดีคือเลิกเสือกนะอะไรประมาณนี้แล้วก็ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมก็บอกว่าไม่มีนะครับท่านผู้ชมหรือว่ามีไม่แน่ใจแต่จะมีการยึดอำนาจก่อนแล้วเป็นอย่างไรชัชชาติก็มาแล้วก็อีกหลายๆเรื่องนะครับท่านผู้ชมแหกขุดไม่หยุดยั้งครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยตอนนี้น่าจะไปดูดวงของตัวเองบ้างก็จะดีอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวอันนี้อะไรกันอีกวะเนี่ยรวมธาตุปล่อยคลิป คุยกับตู่นะครับแต่มาเขียนคุยกับลุงเรื่องลึกแต่ไม่รับของไอ้พี่ตู่โอ้โหผ่านข้ามมันไปครับท่านไม่มีอะไรดีนะครับท่านผู้ชมให้น่าจดจำอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวสำหรับเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมแห่งงไม่หยุดยั้งส่วนเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมมีใครบางคนนั้นถูกเด็กถอนงอกหรือไม่ไม่แน่ใจนะเนี่ยหลังจากแซ่อุ้งอิงนะ แล้วก็โยงไปถึงทักษิณบอกว่าศิลถามทำไมอ๋อเขาไม่ได้ถามมันโพสต์เฟซบุ๊กนะว่าเฮ้ยศิลในคุกเนี่ยเขาให้เลี้ยงลูกไม่ได้อะไรประมาณนี้นะก็ไม่รู้ว่าออกมาเพื่ออะไรนะแกท่านผู้ชมตอนนี้สลิมแหดดิ้นไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวต้องติดตามนะเนี่ยว่าระดับแบบนกสินใจแกนนำหัวเลยนะแกท่านผู้ชมที่เป็นดารานกหวีดนี้เป็นคนดีนะครับท่านถามทำไมเป็นคนดีเพราะว่าเขาจะปฏิรูปก่อนเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมและตอนนี้ปฏิรูปหรือยังปฏิรูปแล้วครับท่านหรือไม่แต่มันได้แค่นี้ก็น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวหายกระบาลไปหมดเลยเว้ยเฮ้ยแต่ก่อนออกมาเชียร์ประยุทธ์ออกนอกหน้าครับท่านตอนนี้ไม่มาเชียร์กันแล้ว ข้ามผ่านไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้กาฬสินธุ์นะครับท่านผู้ชมคนกว่าหมื่นครับท่านแห่ฟังปราศัยหวังให้คุณหญิงสุดารัตน์นั่งนายกดันอะไรวะบำนาญประชาชนโอ้ก็ติดตามต่อไปไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมควบคู่ขนานมากับตอนนี้หลังจากที่ตอนนี้เพื่อไทยก็ได้มีการไอ้นั้นนะครับท่านผู้ชมอะไรก็เรียกแล้ววะปราศัยหาเสียงแล้วก็ต้องติดตามนะเนี่ยตอนนี้อุ้งอิงจะเริ่มเดินสายดีเบตแล้วหรือไม่นั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆสลิมประกาศชัยชนะเป็นไปที่เรียบร้อย ว่าเพื่อไทยเนี่ยไม่กล้ามาดีเบตช่องหนึ่งแล้วเพื่ออะไรเนี่ยกลัวแพ้หรือตอบคำถามไม่ได้นะครับท่านผู้ชมกูว่าไม่รู้ว่าจะแหลงไหลแต่ถ้าเกิดอยากจะสั่งซื้อสินค้านั้นรู้เลยครับท่าน add ไลน์ Nut View Shop เข้ามานะครับท่านผู้ชมจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม